สูตรนี้มันจะกรอบอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆมาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้กับช่องโดโด้พาเที่ยวทางช่อง YouTube Membership โดยการกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ และเลือกการสนับสนุนตามรายละเอียดที่แจ้งไว้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะ วันนี้ครูตั๊กจะนำเสนอเมนูผัดมะเขือยาวนะคะ ผัดมะเขือยาวครูตั๊กก็จะเอามะเขือยาวไปทอดก่อนค่ะนะคะเครื่องปรุงนะคะเนี่ยครูตั๊กหั่นแบบนี้นะคะ หั่นแบบคนจีนหน่อย เข้าไปได้สูตรใหม่มานะคะ สูตรนี่น่าจะอร่อยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกกระเทียมนะคะพริกจินแดงจินดา แล้วก็ ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดงเหลืองนะคะ เพื่อที่จะโรยหน้า แล้วก็เต้าเจี้ยวเม็ด ที่มันน่าจะอร่อยนะคะเนี่ย เต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย แล้วก็สิ่งที่จะขาดไม่ได้คือใบโหระพา มันจะทำให้หอมนะคะ หมูสับนะคะ คุณตั๊กผัดใส่หมูสับเนี่ยค่ะ หมูสับนะคะ ก่อนอื่นคุณตั๊กจะมา หมักแป้ง ใส่นี่ก่อนค่ะ ใส่มะเขือก่อน แป้งทอดกรอบนะคะ นะคะ เพื่อที่จะให้มันกรอบนะคะ 2 ช้อน เอา2 ช้อนครึ่งพอนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าไปด้วยกันนะคะ น้ำในมะเขือก็มีคุณตั๊กมะเขือคุณตั๊กจะล้างแล้วก็แช่ด้วยน้ำเกลือนะคะ แช่ด้วยน้ำเกลือทำง่ายๆค่ะ มะเขือจะได้ไม่ดำ อันนี้แป้งทอดกรอบนะคะ ลองมาดูสูตรนี้บ้างซิว่าเป็นยังไงบ้าง น่าจะอร่อย ทานกับข้าวต้มนะคะ มันจะกรอบ คุณตั๊กก็จะใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือ ช้อนชาหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันรสกลมกล่อมนะคะ หมักไว้นะคะ10 นาทีนะคะเพื่อให้แป้งมันเข้ามะเขือหน่อย ครูตั๊กว่าจะเพิ่มแป้งหน่อยนะคะแป้งมันน้อยหน่อย เป็น3 ช้อนนะคะ ครูตั๊กก็ใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันตั้งกระทะ ตอนแรกไฟ ร้อนก่อนนะคะเอาไฟร้อนก่อนแล้วเวลาทอดค่อยไฟปานกลางนะคะ ให้กระทะมันร้อนนะคะก็จะทอด มะเขือนะคะ เริ่มร้อนแล้วค่ะ มันมะพร้าว จะ เด้งขึ้นมานะมะเขือนะคะมันก็จะไม่ติดนะคะ มันก็สุกแล้วนะคะมะเขือกรอบนะคะ สูตรนี้มันจะกรอบอร่อยนะคะ นี่เห็นไหมกรอบ เอาไปผัดนี่จะอร่อย
ไปอีก
พอแล้ว มันจะกรอบนะคะ เห็นไหม ใช้ไฟปานกลางนะคะ มะเขือก็สุกแล้ว กรอบ ก็จะผสมเครื่องปรุงนะคะเนี่ยเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวเป็นเม็ดนะคะ เอาอีกนิดนึง โอเค ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลครึ่งช้อนก็พอค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ช้อนครึ่งค่ะ ผสมเข้าด้วยกันเลยนะคะ เต้าเจี้ยวมันเค็มอยู่แล้วไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ มันจะแตก คุณตั๊กก็จะผัดแล้วนะคะทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะใส่น้ำมันไปก่อน ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่กระเทียมกับพริกแดงจินดานะคะ ไม่ได้ผัดพริก ผัดให้หอมค่ะ กระเทียมคุณตั๊กเอาแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะมันจะได้ราดอร่อยๆ แล้วก็ใส่หมูสับค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะหมูสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะพริกเอาไฟปานกลางนะคะเพราะว่าหมูมันสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณตั๊กก็จะปรุงเครื่องปรุงเลยนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ใบโหระพาค่ะ เพราะเราทอดอันนั้นสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ มะเขือสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงพริกฟ้าเหลือง ครูตั๊กก็ใส่น้ำซุปเพิ่มนิดนึง สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูตั๊กก็ เอาราดไปเลยค่ะ เอาราดมะเขือยาวไปเลยนะคะ เพราะครูตั๊กมะเขือยาวทอดสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะอร่อย ไม่ได้ ผัดมะเขือยาวทอดกรอบครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ พร้อมรับประทานค่ะ
รับประทานกันครับ
ประธานครับ
พี่โดครับสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ผัดมะเขือยาว
เรียบร้อยไหนให้พี่โดโดชิมสิ
อืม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 
มะเขือยาวทอดลูก
อืม
เป็นไง อร่อยไหม
มื้อเช้าวันนี้มีกับข้าวแค่3อย่างครับ ไข่เจียวมะเขือยาวแล้วก็ผักกาดดองกระป๋องฮะ
แสดงอร่อยสิ
แต่ว่ามะเขือยาวนี่ของโปรดพี่โดโด
ไข่เจียวด้วยลูก
อืม
ไข่เจียวทอดกรอบโอเค ไปเลย โอเค เดี๋ยวไปตักชิมก่อนเนี่ยว่าเป็นยังไง อยู่บ้านเราชิมสบายๆ ทอดกรอบนะคะ แล้วก็ค่อยไม่ต้องเอาลงไปผัดนะคะเนี่ย เต้าเจี้ยวน่าจะอร่อยเพราะว่าชอบเป็นเม็ดอย่างนี้ กรอบ อร่อย
นี่พี่โดกินข้าวต้มนะฮะ
แม่กินข้าวสวย
แม่กินข้าวสวย
มะเขือยาวมันจะนุ่มแล้วก็กรอบนอกนุ่มใน เราชอบไหมมะเขือยาว
นะครับ
อร่อยไหม
นะครับ
อร่อยครับไหม เนี่ยมันทอดกรอบนะฮะ
นี่วันนี้กรุงเทพฝนตกนะฮะที่บ้านฝนตกแต่เช้า
อากาศดีมากชอบเลย
เราก็ไม่ได้ไปไหน ค้นๆเอามีอะไรก็เอามาผัดทานกันฮะ ของโปรดพี่โดที่สุดก็คือนั่นแหละ ที่จริงอะไข่เจียว กับผักกาดกระป๋องผักกาดดอง
ซื้อมา ช่วงกักตัวก็จะซื้อมา
กินง่าย ไม่มีอะไรก็เนี่ยไข่เจียวผักกาดกระป๋องนะพี่โดอยู่ได้เลย แต่ข้าวต้ม จริงคนกินง่ายนะไม่ต้องทำอะไรมาก
มะเขือยาวกรอบอร่อยนะคะ FC ลองไปทำทานดูนะคะ อร่อย ไม่ชิมเหรอ มาเร็วชิมเร็ว
ชิม
ตักให้ ชิมดิว่าเป็นยังไง มะเขือยาวทอดกรอบผัด พี่โดครับเป็นไงครับ
คือแบบนี้มันต้องพอทอดแล้วมันต้องราด
มันจะได้ไม่
ต้อง
จะได้กรอบ
เอา ที่ผัดมาราดนะเอามะเขือลงไปผัดไม่ได้ แต่อันนี้กรอบน้อยไปหน่อย <coughs> เดี๋ยวต้อง ใช้กระทะอันใหม่ ใช้กระทะอันใหม่มันน่าจะกรอบกว่านี้ อันนี้ใช้กระทะตัวนี้มัน ทอดแล้วมันแบบไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ดังใจ เท่าไหร่ เดี๋ยว ต้องลองทำใหม่ฮะต้องใส่น้ำมันเยอะๆกว่านี้ใช้กระทะ อันใหม่แล้วก็ ชุบแป้งเยอะๆให้กรอบๆให้แบบเป็นแบบเหมือนมะเขือชุบแป้งทอดกรอบๆอ่ะ เดี๋ยวต้องลองอีกสูตรนึงสูตรนี้คือ ไม่คือเหมือนกับครูตั๊กไม่อยากให้กรอบมากใช่ไหมไม่อยากให้แข็งมาก
ค่ะ ทีนี้ก็โอเคแล้วมันก็จะนิ่มๆหน่อยกรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกอะไรเรื่อง
แต่ถ้าเพื่อนๆชอบ ให้มันกรอบกว่านี้นะ ชุบแบบชุบแป้งเลยชุบแป้ง
เราไม่อยากชุบเยอะ
คุณตั๊กเขาไม่อยากชุบเยอะเนี่ยชุบแป้งให้แบบเคลือบทั้งอันเลยแล้วก็ทอดลงไปกับน้ำมันเยอะๆกระทะใบใหญ่ๆทอดมันฟูกรอบ เป็นเหมือนกุ้งชุบแป้งทอดงั้นนะแล้วก็มาแล้วก็ราด เดี๋ยวค่อยลองใหม่ค่อยลองอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ลองแบบนี้ก่อนครับ แต่แบบนี้เนี่ยพอไว้สักพักนึงน่ะมันก็จะไม่ค่อยกรอบละ เพราะว่าเหมือนกับน้ำมันลงไป น้ำราดมันลงไปมะเขือก็ จะไม่กรอบเท่าไหร่ หรือไม่ก็ต้องหั่นชิ้นใหญ่กว่านี้ ให้ชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆจะได้ไม่ จะได้ กรอบอยู่ได้นาน
แต่มันก็อร่อยเนาะพี่โดอร่อยไหมครับ
นะครับ
ประเมินจากพี่โดนี่แหละเพราะพี่โดเป็นคนที่กินยากนะ ใช่ป่ะ แต่พี่โดกินของแม่เนี่ยแสดงว่าอร่อยใช้ได้
ก็มื้อเช้าสบายๆครับอยู่บ้านกันฮะเป็นไอเดีย ให้เพื่อนๆทำกับข้าวอยู่บ้านทำง่ายๆ นะฮะในสถานการณ์แบบนี้ตอนนี้เขา ในกรุงเทพนี่ น่าจะไม่ให้ไปนั่งทานในร้านอาหารแล้วนะฮะ สั่งมาอย่างเดียว สั่งมาก็อาจจะ ต้อง อะไรระมัดระวังหน่อยนะตอนรับตอนส่งของที่รับมาก็ต้อง
ไม่อยากสั่งเลย
มีการทำความสะอาด
ต้องทำทานเองไม่อยากสั่ง
คือทำทานเองอย่างน้อยมันก็
คุ้ม
ไม่ผ่านมือใครมาแล้วก็ทำ เราก็ อยู่ในบ้านเรานี่แหละ วันนี้ผมไม่อยากกินข้าวครับกิน เมื่อวานฉลองเยอะและกินเยอะแล้ว กินนิดๆหน่อยๆ
นะ
ผมก็ครูตั๊ก
สำหรับคลิป ผัดมะเขือทอดกรอบนะคะ ก็คุณตั๊กก็ฝาก FC ลองไปทำทานดูเพราะว่าทำง่ายๆค่ะทอดมะเขือถ้ามันกรอบชอบแบบกรอบนอกนุ่มในก็ได้ค่ะหรือกรอบเลยก็ได้แล้วแต่เราจะชอบแต่คุณตั๊กก็จะชอบแบบนี้เพราะพี่โดก็จะชอบประมาณนี้
ตักเอง
ก็คือ ผัดเครื่องนะคะ แล้วก็มาราดนะคะ มันจะอร่อยนะคะ ครูตั๊กฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครัวครูตั๊กหรือเมนูครูตั๊กด้วยนะคะ ฝาก FC ทุกท่านนะคะ
ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ
ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณที่ให้ความรักความเมตตานะครับ ติดตามกันมาโดยตลอด เจอกันคลิปต่อไปคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับบ๊าย
บ๊ายบา
บาย
บาย
ย
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวได้เปิดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัคร ซึ่งเป็นบริการใหม่ของ YouTube เพื่อรับสมัครเป็นสมาชิกของช่องโดโด้พาเที่ยวค่ะ
เพื่อนๆครับ การสมัครเป็นสมาชิกช่องโดโด้พาเที่ยว นอกจากจะเป็นการสนับสนุนน้องโดโด้แล้วนะครับ ยังเป็นการร่วมทำบุญกับผู้ป่วยออทิสติกด้วย โดยจะแบ่งรายได้จากการรับสมัครไปช่วยเหลือเพื่อนๆน้องๆของโดโด้ที่เป็นผู้มีความต้องการพิเศษจากการเป็นออทิสติกนะครับ เพื่อนๆครับ จะสมัครหรือไม่สมัครก็ได้นะครับ ท่านที่เป็น FC ของช่องโดโด้พาเที่ยวอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังรับชมได้ตามปกตินะครับ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนท่านที่อยากใกล้ชิดกับพวกเรามากขึ้น อยากสนับสนุนและร่วมทำบุญกับคนพิการร่วมกับโดโด้สามารถสมัครโดยกดปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะครับ เริ่มต้นที่เดือนละ 50 บาท เลิกสมัครเมื่อไหร่ก็ได้ หรือเลือกสนับสนุนเพิ่มมากขึ้น ตามรายละเอียดสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกด้านล่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปก่อนใคร การดูคลิปพิเศษ ตลอดจนได้รับเสื้อฟรีหรือของที่ระลึก ตลอดจนกิจกรรมอื่นใดที่ทางช่องจะจัดขึ้น การเปิดช่องทางพิเศษที่สื่อสารถึงกันระหว่างสมาชิกนะครับ ขอย้ำนะครับว่าจะสมัครหรือไม่ก็ได้นะครับ หรือเลิกสมัครเมื่อไหร่ก็ได้ สามารถดูคลิปได้ตามปกติครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ